หลวงตาทำความสะอาด
จ้างมาตัด
อืม เอามา นี่เคียงตัดบ่ได้เนี่ยเคียงพอแหล่แล้วคนน่ะคนนั่นล่ะ คนเสียแต่เบิ่งของของเจ้าของก็แห้ง
นี่ นี่มันบ่เข้า
อืม
มันถางมันแก่นี่คือ
อันอยู่หันก็แม่นพอยุ่นตัวตัดเอาหญ้าก็บังแม่น อืมอยู่นี่ก็ยังว่าอยู่วัดเฮ็ดอยากเฮ็ดมันเฮ็ดบ่ได้แต่ของเจ้าของก็บ่ได้เฮ็ดแล้วนะ
มันบ่ได้ นี่เบิ่งบ่ดีปานใดหรอก
เออเออสฮอดมือเอิ้นเขาพอยุ่นมาตัดออกก็ได้ดอก คันบ่มีเคียงก็เคียงตะแหลกกันเฮ็ดได้ก็มาเอา อืม ทำความสะอาดเตรียมบุญกฐิน คุยกันเรื่องสิตะ
ย่าง ถึงสิพ่อมันย่าง
ทำความสะอาดเป็นหยัง
มันตัดหินตัดเส้น
อืม
ย่าง บอกว่าให้นี่เป็น นี่ตัด รอมัน มันนี่บ่ได้ตัดดอกสิสิหมุนเขาไปทางเอาดอก
อืม
ตัดเอามั่งไม่ไผ่ออกตัดไป ถ้ามันตัดมันก็อยู่ในหก ตัดเป็นเลย ตัดเก่งเลย เฮ้ยเพียงเป็นสมาหน่อย มันก็จะว่าเป็นมักไปเลย มาเล่นน้ำข้น
ทำความสะอาดเตรียมทำความสะอาดที่เป็นงานบุญกฐิน
ตัดแค่
วันที่สิบแปด เนี่ยสิได้เตรียมทำความสะอาดกัน
จ้าง
อืม
จ้างร้อยนึงจะเอาอยู่แค่คนนี้หน่อย ไฟออกตัด ไฟไม่ออกก็ตัด
อืม คุยกันเรื่องทำความสะอาด
แต่ว่าแค่แค่มันจะเอาอาบน้ำแต่ว่าไปว่าน้ำคนนี้
ฮะ
เคยเคยจับมันอาบน้ำ มันจับ
หัดให้มันเข้าหัดให้มันเข้าในหมู่บ้านนำ